คันผู้ใดเบิดก่อนก็กลับก่อนเด้อพุทธวีเด้อ คันเฮาคิดฮอดนั่น คิดฮอดความดี บ่แม่นคิดฮอดร่างกาย จังซี่นะมันสิอิ่มใจ คันคิดฮอดร่างกายนี่มีแต่ผู้เฒ่า แม่นบ่หมอตน หมอกิติ หมอซ่าน ขนาดมาหมอนวดได้นี่ สะกิดเส้นบ้างคลายเส้นบ้างนวดฝ่าเท้าบ้าง ก็เฒ่าไปเฒ่าไป <laughs> จังซี่นะ คล้ายๆเดียวกัน เนาะคุณหมออ่อนอุมานั่งอยู่ไสนี่ พุ่นเนาะ อันนี้ก็โรงพยาบาลศรีมหาปัสศรีมหาโพธิ์พุ่นได้นี่ ดูแลพี่ดูแลน้อง แต่หมอก็เฒ่าไปเฒ่าไป จะหน่อยก็60 ปีก็เบิดเกษียณ <laughs> บัดนี้ก็ผมก็งอกไปจังซั่นได้บัดนี้ ลดไปตามเหตุตามปัจจัยยังว่า เศรษฐีก็เป็นคือกันยากจนเข็ญใจก็เป็นคือกันนางงามจักรวาล ขณะเบิ่งอาภัสราสมัยก่อนโอ้ยงาม ก็คนทั้งโลกอยู่ไปอยู่มา ก็เลยเฒ่าไปเฒ่าไป <laughs> เห็นบ่ บัดสุดท้ายก็บ่ว่าผู้ใดลด เบิดลมหายใจยังว่า จังซี่นะ อันนี้คือโลกมนุษย์ของเฮา คันผู้ใดเข้าใจไปเข้าใจไปเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ก็เลย นึกถึงธรรมพุทธเจ้าเพิ่นว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาบัดนี้ ธรรมดาเด้อผู้สวีเด้อ เฒ่าก็ธรรมดา เรามีความเจ็บ ความเจ็บความป่วยเป็นธรรมดาหั่น บ่แม่นเรื่องวิเศษเด้ ตั้งแต่โลกเกิดมีมาแล้วก็มีมนุษย์มาสู่โลกมนุษย์รถเป็นจังสิเบิดโลกยังว่า ชาติที่เจริญแล้วก็สร้างบ่เจริญก็ตาม เห็นบ่ เจ็บป่วยเห็นบ่คนหมออ่อนอุมาก็เบิ่งทั้ง โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์เนาะ คันผู้ใดป่วยก็ไปโดยเฉพาะแหละป่วยใจ เห็นบ่ ป่วยใจก็ไปโรงพยาบาลศรีพระมหาศรีมหาโพธิ์ เพิ่นก็ดูแลให้ เห็นบ่ จังซี่นะ แล้วบัดนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าไหนเรามีความตายเป็นธรรมดาว่าธรรมดาที่ผู้ช่วยวี เด้อ ฝากไว้ธรรมดาว่าซั่น จะว่าหลวงตาเทศอยู่บ่อยๆว่าผู้ใดถึงแก่กรรมก่อนก็ตามมาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวสิไปนำหลังก็ว่าซั่นตัว ไปก่อนเด้อสิไปนำหลัง พวกเฮามีชีวิตอยู่หน้าที่คือทำบุญทำกุศล อุทิศส่วนกุศลไปให้ เพราะว่าบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ ในโลกหน้า ร่างกายเพิ่งบ่ได้เด้ แต่ขนาดโลกนี้ยังเพิ่งได้ชั่วคราว เห็นบ่ บ่ได้เพิ่งตลอดเด้ จะว่าคุณหมอโตนพร้อมคณะเพิ่นมาก็มาเบิ่งมาแย่ง หลวงตาก็ได้นวดแต่เมื่อวานนี่บ่แล้วซ้ำ <coughs> ผู้นั้นมาผู้นี้มา คำไม้ก็มาที่ทอบบ่ได้ มายามใดเพิ่นเลยยังบ่ว่างจักเทื่อว่าซั่น <laughs> เลยบ่ได้นวดซ้ำที่ทอบก็ที่เมื่อวานนี่ มาจนค่ำยังบ่ทันได้ มีเวลาอยู่ว่าซั่น สิจักทุ่มเมื่อคืน 4 ทุ่มพุ่นน่ะ
สรุปว่าผู้มารักษาเมื่อวานนี้28 คน
สาธุสาธุเบิ่งแย่งเด้อ หลวงตาก็เพิ่นนวดฝ่าเท้าให้ก่อนหมอกิตินวดให้ นวดบ่ได้จวดขึ้นทั้งเทิงพี่โอ้ละเข่าทาเติบอยู่ <laughs> หลวงตาว่าเนาะ อันนี้เรื่อง โลกมนุษย์เฮา คันผู้ใดบัดนี้คันเว้าสรุปซะ คันสร้างบุญสร้างกุศลไว้สมบูรณ์สมบูรณ์แล้วนะ จากไปก็ไปดีไปดี เห็นบ่ จิตเตอสังกิลิเถสุขติปาติกังขาอันนี้พระพุทธเจ้าตรัส เมื่อสร้างสมอบรมคุณงามความดีแต่ละครั้งทานก็ดีศีลก็ดีฟังเทศน์ฟังธรรมฟัง ธรรมะ บำรุงบิดามารดาสงเคราะห์ญาติเป็นต้นแล้ว <coughs> จิตใจก็จะได้แต่บุญ แม่นบ่พ่อนรงค์ นั่นเห็นบ่ มีอหย่างก็ลดเค้นเห็นบ่ คันเรื่องดินคู่มือนี่ก็ สร้างเตี้ย เหมือนบ่ แล้วก็ผู้นั้นแน่ผู้แน่ทั้ง ไข่มุกแน่ทั้ง อ๋ออะไรแน่ทั้งใดแน่ก็ สร้างวัดสร้างบ้าน ข้าอาศัยเบิดสุฝ่ายอีหลีจังซี่นะ อันนี้หั่น เมื่อสร้างสมบูรณ์คุณงามความดีมากเท่าใด จิตใจยิ่งสมบูรณ์ไปด้วยบุญ เมื่อบุญเกิดขึ้นร่วมกับจิตเวลาใด ใจมันสิดี ดี ดีส่ำใดเพิ่นสิว่า เหลียวเบิ่งหน้าก็รู้จัก ยิ้มแย้มแจ่มใส ฟังเสียงเว้าก็ม่วนม่วน คันเมียเอิ้นผัวก็พ่อพ่อไปจังซั่น ผัวได้ยินเมียเว้าม่วนก็ ยิ้มคือกัน มีหยังน้อแม่ ว่าซั่น ลูกก็คือกัน พี่น้องพ้อกันก็ตาม คันใจเป็นบุญโลด เบิ่งแล้วเป็นตะเบิ่งตะเบิ่ง มันเอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาไพเราะเสนาะโสต เห็นบ่ มันหลดม่วนเบิดจังว่าเงิดบ่ บุญมีประโยชน์ในโลกนี้อีหลี บางแนวคันเว้าสั้นๆก็เบิดวัดเท่านี้ สร้างมาแต่ปี 2535 เห็นบ่ 30 กว่าปีน้อยๆเลยได้นี่ ทั้งครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ซอยกัน องค์เณรก็ซอยกัน แม่ชีแม่พราหมณ์ก็ซอยกัน พ่อพราหมณ์ก็ซอยกัน ญาติโยมก็ซอยกัน พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ เมตตา หลวงพ่อพระราชปรีชาญาณมุนีก็เมตตาบ่ชะเน่งเฮาเนี่ย พระราชปริยัตยากรวัดพีโสภารามเพิ่นละสังขารไปแล้วก็เมตตา หลวงปู่วัดศรีอุบลก็มาเทศน์มาหยัง พระธรรมทิฏฐิญาณ แล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ว่าแม่นหลายอีหลี เว้าจังซี่ซะ เห็นบ่ ทำบุญร่วมกันสร้างประโยชน์เอาไว้ โลกมนุษย์นี่เป็นโลกแห่งการศึกษา ถ้าผู้ใดมาแล้วสร้างประโยชน์ไว้มากเท่าไหร่ เวลาจากไปนี่ มีแต่ผู้ขึ้นฮอด คือกันกับโยมแม่มัทนาพรเนาะ ผู้สวีเนาะ สร้างความดีร่วมกันมาเบิ่งแน่ จากไปก็เลยขึ้นฮอดจังซี่นะ